io กันอีกแล้ว Paper dot io เราจะมาเล่นแมปเออ เราจะมาเล่นแบบ ตอนนี้นานนะครับ โอเค เล่นประเทศไก่ เอาประเทศ Gynana ก็มาเด็กครับ อ๋อ อ๋อ ลืมสวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเล่น Paper dot io ซึ่งเราจะเล่นประเทศ Gynana นะครับผม ทุกคนรู้จักไหม Gynana ผมรู้นะ แล้วท่านผู้ชมรู้ไหม น่าจะไม่รู้ละมั้ง โบย โมเมนต์ก็คือเลโทอืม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  เฮ้ยโอ๊ยเออเออเออเอ้ยพูนี้ปัญญาริสลา โอ๊ยตาย ไป เราจะเล่นจนกว่าจะจบประเทศนี้นะครับ คลิปสั้นๆ ไม่มี ไม่รู้ ทำเพื่อ วันนี้ปัญญาริสกมิลาพานติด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 วันนี้ปัญญาริสกมิลาพาน ดึง เอ่อ ถ้าอยากหาเงินปิดหนี้หนึ่งแสน แล้วแล้วจะเอาหนี้แล้วเงินนั้นไปจ่ายหนี้ใช่ไหมนี่ มาไปอีกครั้ง วันนี้ปัญญาริสกมิลาพานติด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  วันนี้ปัญญาริสกมิลาพานติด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 วันนี้ปัญญาริสกมิลาพานติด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  อุ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วอันดับที่หนึ่งด้วย เออเออเอาเฮ้ยไปไปเออมันรอด รอดยังไงก็ไม่รู้ เออไป ตึ๊ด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  ตึ๊ด อืม มา พุนนี้ปัญญาริสกมิลาพานทิตระทิตระทิตระทิตพุนนี้ปัญญาริสกมิลาพานทิตระทิตระทิตระทิตพุนนี้ปัญญาริสกมิลาพานทิตเฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วเย้ เย้ มันตายแล้วอุ้ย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 เสียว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 เข่าซอย ไม่รู้ช่วงนี้เห็ดไหม อุ้ยแต่จะก็จะร้อง เสียวเสียวเสียวเข้าซอย ไม่รู้ทำไมร้องแบบนี้ แต่ก็อยาก ปุญญปัญญาริสกบิลาพานติตระติตระติตระติตปุญญปัญญาริสกบิลาพา เราจะไม่ใช้นะ โอเคตัดไปเลยนะครับผม โอเค เรากำลังข้ามโฆษณาอยู่ ที่กดปุ่มออกเยอะจังฮะ โอ๊ย เป็นอะไรเนี่ย โอ๊ย เอ้ย เออ อี พี สองจะมาพรุ่งนี้นะครับ เออ ซึ่ง ผมไปปรับเป็นเสียงในนะครับ ผมก็เลยต้องทำอีกครั้ง รอบที่สามแล้ว นะครับ โอ้ย หรือว่าครั้งนี้จะปรับเป็นครั้งไหนวะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ปุญญปัญญาริสกมิลาพานทิตระทิตระทิตระทิตปุญญปัญญาริสกมิลาพาน ว้าตาย เย้เหลือแค่เราคนเดียว โอ้ไม่นะโมเชนเดรี เราต้องข้ามอีกแล้ว ตัดไปเลยนะครับ โอเค เราก็ หักมุมไปทางขวานะครับ เออรอดไป ขอบคุณที่ไวรัสช่วย จุด จุด อืม รอดด้วย <laughs> ตาย หุย ตายไปเก้าคน เย้เอาประเทศ Gynana เสร็จแล้ว เย้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมบาย